นี่คือติดกระดุมไม่ได้เหรอ คือเธออ้วนเหรอเธอเธอติดกระดุมไม่ได้นี่ มันต้องติดกระดุมบนด้วย
สวยแต่อวบไปหน่อยสวยแต่อวบไปหน่อย
สวัสดีค่ะพบกับแม่หนูปากแดงอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะชลมุนวุ่นวายมากเพราะว่าเราจะมาทำคอนเทนต์พ่อแม่ลูกสี่คนออกกล้องพร้อมกันเป็นครั้งแรกตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างทางกำลังพาน้องอามิไปฉีดวัคซีนครบรอบหนึ่งเดือนครั้งแรกนะคะทุกคนอ๋อชุลมุนมากลูกคนโตอยู่ข้างหน้าลูกคนเล็กอยู่ข้างหลังนะคะแล้วก็ร้องไห้นี่คือกว่าจะออกจากบ้านได้คุณหมอนัดเที่ยงนะคะแต่ว่าตอนนี้ยัง สิบเอ็ดโมงสี่สิบแปด ยังอยู่แถวบ้านอยู่เลยใช้เวลาอีกประมาณเกือบชั่วโมงนี่ขนาดตื่นตั้งแต่เก้าโมงนะทุกคนแต่ว่ากว่าจะปั๊มนมเสร็จอาบน้ำอาทูป้อนข้าวอาทูอาบน้ำอามิให้พ่อทักทายกล้องหน่อยพ่อหนู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะต้องพาน้องอามิเนี่ยไปปฏิบัติภารกิจสำคัญอย่างหนึ่งค่ะแต่ว่าจะเป็นอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ หลับสนิทเลยคนสวยไม่ต้องน้อยใจหรอกเดือนหน้าหนูก็ได้ฉีด
เดือนหน้าหนูก็ได้ฉีดวัคซีนลูก
แล้วจมูกไปโดนอะไรลูกอาทูอาทิตย์หน้าหนูต้องไปโรงเรียนแล้วนะลูกหนูพร้อมไหม พร้อมไหม
ไม่ใช่เดือนหน้าลูก
ไม่ใช่เดือนหน้าลูกอาทิตย์หน้าได้แหละ
อาทิตย์หน้า
ป่าเข้ามา แสบตาไหมลูกครับ โอ้ยวุ่นวายมากตอนนี้เราก็มารอฉีดวัคซีนนะคะที่ชั้นสิบสองนั่นเองเนาะอะไรอะไรครับมีอะไรเป็นชั้นที่คึกคืนมากเต็มไปด้วยเสียงร้องเด็กครั้งที่สองที่อามีได้ออกจากบ้านหลังจากที่คลอดแล้วที่กลับบ้านไปเพราะว่าครั้งแรกตอนนั้นมาตรวจครบรอบหนึ่งอาทิตย์พี่ทูก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเนาะเพราะว่าหลังจากที่เราติดโควิดแล้วเราก็เข็ดเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยน้องอาทูจะไปโรงเรียนแล้วนะคะเพราะว่าทางโรงเรียนเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆมันมีเรื่องยาวมากเอาไว้เดี๋ยวแม่หนูรีวิวในตอนที่น้องอาทูเข้าโรงเรียนละกันมันมีเรื่องอยู่ว่าทำไมต้องไปโรงเรียนอาทิตย์หน้า
ก็ถือว่าเปิดมาแค่สิบกว่าวัน
เออจริงๆเทอมสามเขาเปิดมาสองอาทิตย์ละ
หนูพร้อมไปโรงเรียนยังลูก
ไป
ไปโรงเรียนไหม ไปไหมไปโรงเรียนไหม
ใช่
พร้อมไหม
ฝั่งวิวห้องคลอดโนที่เคยรีวิวไว้ในตอนคลิปผ่าคลอดจะเป็นวิวฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วตรงนู้นก็เป็นสะพานพระรามอะไรไม่รู้อ่ะ เอาเหรอหนูจะกินเหรอ ไม่ลองไม่ลองลูกไม่ลอง
ให้ป๊าป๊าด้วยให้ป๊าป๊าด้วย
ไม่ลอง ให้มามาได้ไหม
เอาให้ป๊าป๊าลูก
พ่อดูดแรงมากหิวมากแต่งตัวประหนึ่งอยู่阿拉斯ก้าดูสิดูชุดดิ
นี่เหรอ
พ่อพ่อนมนมไหลนมไหล
นะครับ
อ้าวเบ่งขี้ เธอเธออย่าเยอะเธอเธออย่าเยอะหมามีขี้เกียจเปลี่ยนนะเธออย่าเพิ่งขี้ตอนนี้ได้ไหมนี่คือติดกระดุมไม่ได้เหรอคือเธออ้วนเหรอเธอเธอติดกระดุมไม่ได้นี่มันต้องติดกระดุมบนด้วย
สวยแต่อวบไปหน่อย
เก่งมากอืม ต้องป๊าป๊าจับเลอปะพ่อหนูเป็นมือจับเลอมือวางอันดับหนึ่งกับมือวางอันดับสองในการจับเลอ
เลยไม่เลยอ่ะ
เลอไหม ปกติต้องเลอดังกว่านี้เออ อ่ะ บ๊ายบายกล้องเหรอคะ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายครับลูก จะเข้าไปนั่งกับป๊าป๊าไหม
บ๊ายบายเออทำให้น้องดู เออบอกน้องบ๊ายบายเร็ว
ไอ้ทุกเช้าหนูจะตื่นมาแล้วหนูจะทำยังไงกับน้อง ตื่นมาแล้วหนูทำไงอุ่นนมใช่ไหม
บอกให้อามิตื่น
อุ่นนมเสร็จปั๊บมาจูบน้องป่ะจูบยังไงลูกขอทิชชู่หน่อยครับทิชชู่ครับทิชชู่ครับ ทิชชู่หน่อย
วันนี้มีนัดปั๊มมือปั๊มเท้าอามิภารกิจเนี้ยแหละสำคัญมาก เพราะว่าทำไม่ได้ตอนแรกเกิดเพราะว่ากลัวโควิดก็เลยนัดเขามาที่โรงพยาบาลวันนี้เลยเดี๋ยวดูก่อนอยู่ไหน เดี๋ยวมามีเช็ดนี่ให้น้องก่อน น้องน้องเอ๋ อืม คือจริงๆแล้วเอาไปทำเองได้แต่ไม่สวยเอาเท้าก่อนเหรอคะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ใช่ ลืมบอก
เริ่ม วันนี้ก็แต่งเยอะ
มาเต็มยศเลย
มันเย็นไหมคะ เย็นไหม
อุ่นๆ
สบายไหมเราอ่ะ ใช้เวลากี่นาทีเหรอคะ
ที่เซตตัวเนี่ยเหรอคะเซตตัวแล้วเนี่ย
ค่ะ อ่ะเสร็จตัวแล้วค่ะ
ใช่ อ่าเสร็จแล้วหนึ่งข้าง
หนึ่งข้าง
เท้า
สบายไหมคะ เออเหอะ
มีเด็กวัยนี้ทำไหมครับ
อืม เยอะเลยแหละคือบางคนถ้าแบบพี่มีแล้วก็จะทำเป็นแบบเป็นเป็นเป็นงานแบบกรอบพี่น้องอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าเลอไหมคะเลอไหมคะนี่อ่ะยิ้มอ่ะยิ้มก่อนยิ้มอะไรชอบไหมคะ
อ๋อ
ชอบไหมทำหน้าอย่างนี้แปลว่าชอบหรือไม่ชอบลูก
ตื่นเต้นการได้ออกจากบ้าน
ใช่เราไม่ได้ออกไปไหนเลยอะ
ตื่นตาตื่นใจ
โอเค
อื
อืมอ่าดูช่วยดูน้องเหรอลูกพี่ทูช่วยดูน้องเหรอ
ม
จ้า
มันควรจะจุ่มลงไปทีเดียว
ใช่
ใช
เรานิ่ง
่
บางคนเขาจะทำเป็นนิ้วไงแต่คนเด็กบางคนแบบ
อ่า
อ๋อเข้าใจ
แล้วแต่คือบางคนอาจจะหลายรูปแบบไม่เหมือนกัน
เออ มาถึงชั้นสิบสองแล้วนะคะอย่างทุลักทุเลเหนื่อยมากอืดทั้งวัน ร้องไห้อีกหิวอีก เอาพี่ทูมาเร็ว
หนึ่งเดือนแล้วอย่างรวดเร็ว
สวัสดีค่ะ
ให้ดูดนมแม่ให้เก่งเก่งกล้าสามารถนะคะแข็งก่อนนะพอแข็งแล้วนะคะเหมือนเราปั่นจักรยานเหมือนเราฝึกว่ายน้ำอ่ะพอเราเป็นละทีนี้เราก็เป็นไปตลอดชีวิตพอครบหนึ่งเดือนนะก็ฝึกขวดได้ก็จะได้มีเวลาที่
ค่ะ อืม
flexible
ค่ะ
สามารถไป spend time กับลูกคนโตได้นะคะ
อื ม ค่ะ
มีเวลาส่วนตัวนะฉันจะไปฟิตเนส
ค่ะ
ฉันจะอะไรเงี้ย
ค่ะ
งั้นลูกก็จะเอ่อกินนมจากขวดนะคะก็เริ่มฝึกได้วันละครั้งสองครั้ง
ค่ะ
แต่ว่าใช้ขวดแบบระวังนะคะ เพื่อไม่ให้ไปติดขวดนะคะก็คือจุกเนี่ยเต้นเป็นเบอร์
ค่ะ
เอส เอส ในช่วงหกเดือนแรก
ค่ะก็คือไม่ต้องเปลี่ยนจุกเลย
แล้ว อ่าหลังหนึ่งเดือน เด็กควรจะอึน้อยครั้งลงนะคะเพราะกล้ามเนื้อหูรูดที่ก้นเนี่ยแข็งแรงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มีอึมาตุงปุ๊บ ฉันยังไม่ปล่อยออกมา แล้วก็พอถึงเวลาก็ปล่อยพรวดออกมา
อืม
แล้วก็ปริมาณเยอะเท่ากับที่สะสมไว้
ค่ะ
พออึเสร็จเราพาไปล้างก้นกลับมาเอาอึอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าอึยังไม่สุดนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ใช้วิธีนวดเนี่ย
ค่ะ
ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นพอเขาก๊อกแรกมาแล้ว
อืม ค่ะ
แม่ก็ยังไม่ต้องรีบไปล้าง
ค่ะ
นะ แม่ก็นวดท้องให้เขาก่อน
ค่ะ
ปั่นขาให้เขาก่อนนะคะ เขาก็จะได้ปูดปูดปูด
ค่ะ
แล้วก็ออกมาแล้วก็เดินไปล้างทีเดียวถ้าอากาศดีนะคะ
ค่ะ
ค่าฝุ่นไม่เกินเจ็ดสิบ
ค่ะ
พาเดินเล่นหน้าบ้านได้ละนะคะ
ค่ะ
ก็นั่งรถเข็นนะคะ หรือว่าอุ้มหันหน้าออก
อืม
เขาจะได้มองวิวทิวทัศน์นะคะ เพราะว่าถ้าอยู่ในบ้านอย่างเดียวเดี๋ยวแบบเบื่อนะคะเดี๋ยวจะหมกมุ่นกับการกินมากเกินไป
อืม
พี่โอเคกับน้องไหมคะ
พี่โอเคขึ้นค่ะคุณหมอ
โอเค
โอเคมากเลยครับถ้าเกิดได้
โอเคขึ้นใช่ค่ะ
ชมเขาเยอะๆนะคะ แล้วก็ให้เขามีส่วนร่วมในการดูแลน้อง
ค่ะ ค่ะเอาวิตามินซีไหม
คุณ
แล้วขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณ
ไป
เขาลงไปต่ำสุดคือสองแปดนะคะเขาขึ้นมาเป็นสี่ห้านะขึ้นมาโลเจ็ดขีด
มาแล้ว นี่ ค่ะนี่ ขอบคุณครับยังขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับด้วยไหว้ด้วยครับขอบคุณครับก่อน
ปกติ
อ่า
ปกติให้ขึ้นหกขีดนะคะอันนี้ขึ้นโลเจ็ดขีดนะคะ
ตอนนี้ขึ้นเท่าไหร่นะคะคุณหมอ
ก็คือเกือบเกือบสามเท่า สะดือไม่ต้องเช็ดแล้ว
ค่ะ
นะ
ครับ
นะ โอเคแห้งแล้วนะคะใช่ค่ะ
แห้งแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเจ็ดวันแล้วหลุดเลยอะค่ะแล้วตอนนั้นก็ยังมีเลือดซึมๆค่ะ
อ่า ใช่แต่นี้คอเขาไม่มีคอ แม่ต้องทำความสะอาด ไม่งั้นเดี๋ยวมาเจออีกทีหนึ่ง มีเชื้อรานะคะ
ค่ะ
วันนี้ตับดี
โอเค
เก่งจังเลย
ไวมากเลยค่ะคุณหมอ
เก่งจังเลย มดกัดมดกัดแม่มา
ไม่เก่งยังไม่เก่ง
เสร็จแล
อุ้มไปจ้ะ แม่แม่มาอุ้ม
้ว
ก่อนแล้วแม่
โจมามีอยู่นี่ลูกมามา อืมมามีอยู่นี่อะลูก จะเอาป๊าป๊าเหรอ
เดือนหนึ่งก็จะขึ้นประมาณสองเซน สองเซนครึ่งนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าครั้งนี้นะคะ คือเนื่องจากว่าเขาเขาอ้วน
ครับ ครับ
นะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแขนขามันอาจจะแบบเหยียดยากนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวเราก็ไปวัดใหม่
ค่ะ ได้ค่ะโอ้ยเออขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณคุณหมอมากเลยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้ขอสวัสดีคุณหมอด้วยก่อนขอบคุณหมออีกรอบหนึ่ง
นี่สวัสดีค่ะพี่ยัง
สวัสดีค่
ขอบคุณ
อื
ะ
ครับ
ม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับการฉีดวัคซีนวันนี้เป็นยังไงบ้างเธอร้องไห้อ่ะเธอร้องเสียงดังพัฒนาการลูกเรากลับไปเป็นเบบี อันนี้คืออาการเด็กอิจฉาน้อง
อิจฉามากลูก
อืมใช่ก็ตามใจถ้าหนูอยากนั่งมามีก็ให้นั่งสรุปวันนี้นะคะน้องอามีก็คือน้ำหนักเกินจากเกณฑ์ไปสามเท่าเนาะก็คืออยู่ที่เกือบเกือบห้าโล สี่จุดเจ็ด กุมารแพทย์นะคะที่ดูแลน้องอามีนะคะก็คือคุณหมอที่มีชื่อเสียงโด่งดังเว่อร์เลยนะคะทุกคนเกี่ยวกับนมแม่นะคะนั่นก็คือคุณหมอสุธีระเอื้อไพโรจน์กิจใครที่นะคะที่ตั้งใจแบบว่าอยากจะให้นมแม่ไปนานๆอะไรอย่างนี้เนาะก็มาปรึกษานะคะมาฝากกับคุณหมอได้นะคะเพราะคุณหมอก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องแบบนมแม่ สุดๆคุณหมอน่ารักมากให้คำแนะนำให้คำปรึกษา แล้วก็ทีมนมแม่ของคุณหมอที่โรงพยาบาล Medpark นะคะ ก็คือให้การดูแลมาก เป็นการเข้าเต้าที่ราบรื่นแล้วก็สบายที่สุดสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หนูปากแดงด้วยนะคะ วันนี้คือเหนื่อยมากชุลมุนมากเลยนะพ่อ หมดไปหนึ่งวันแบบยังไม่ได้ทำอะไรอ่ะสี่คน โดยที่เราไม่มีพี่เลี้ยง ก็พบกันใหม่คราวหน้านะคะทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายเอาทูบ๊ายบายก่อน เนอะ